เพื่อนส่งวัตถุชิ้นนี้มาให้ผมทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาให้ดูอันนี้ผมได้จัดการให้กับเขาไปเรียบร้อยแล้วมันดึงไม่ได้มันคือเขี้ยวข้างในให้ดูว่าผมทำยังไงกับมันอ่ะอันนี้มันปกติแล้วนะ จะทิ้งก็เสียดายโอ้โหหาก็ยากเนื้องานก็ของแท้เสียด้วย ถอดลานก็ต้องแก้ลานก่อน พอมันหมดลานแล้วเนี่ยเขี้ยวมันหักนี่เนื้อที่ที่เราจะต้องไปเกาะไปเกี่ยวมันนะมันหายไปหมดเลยให้ดูใกล้ๆผมใช้สว่านเห็นไหมครับ มันหักนี่รอยเดิมที่เป็นสีดำๆเนี่ยผมใช้สว่านเซาะให้มันยาวขึ้นเพราะว่าเนื้อที่เดิมเนี่ยมันมันไม่เหลือหรอละ ถ้าไม่เซาะอย่างนี้มันก็ไม่มีที่เกาะแล้วผมก็ดัดพับให้มันยาวเข้ามาอีกเพื่อที่จะชดเชยช่วงด้านกว้างที่มันแคบลงเนี่ยเพราะว่าเนื้อมันหายไปผมก็เลยเซาะประมาณเซนกว่าด้วยดอกสว่านที่มีความโตที่ประมาณน่าจะ หนึ่งจุดห้า นะประมาณนี้แหละ จะได้ไม่ต้องไปทิ้งมันของดีนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเผื่อเพื่อนสมาชิกท่านใดไม่อยากจะสูญเสียมันไปก็ลองทำดูนะครับ โอเค
โอเคค่ะ เอาที่ แก้วจะไปจ้า
เราจะเป็นช่างโอ้โห
โอ้โห